พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ระดับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งอดีตนะครับ พูดมาได้โอ้โหไม่อายเลย ว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือเอาขาสองข้างเข้าไปคล่อมใบพัดเรือ มันฟังแล้วมันน่าอนาถใจมากที่ เราเนี่ย เป็นผู้ที่รู้ เราเป็นผู้ที่รวบรวมหลักฐาน ร่วมกับทีมงานคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ คุณหมอ อีกท่านหนึ่งไม่ขอเอ่ยนามเพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่อยู่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญเรือ รวมทั้งบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ GPS เรือลำเกิดเหตุ ไม่มีใครรับได้ครับ ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้ มันเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยที่ผมรับไม่ได้เลย จากการที่เราเสียเงิน 700,000 บาทในการช่วยเหลือน้องแตงโม แทนที่เราจะได้เป็นพยาน หรือเป็นบุคคลที่สามารถไปเอาผิดกับคนบนเรือ ด้วยการที่ให้ตำรวจเชิญพวกเราไปเป็นพยานในสำนวนตำรวจ กลับถูกยัดข้อหา 9 คดี ผมต้องเสียเงินค่าทนายความ 4-5 แสนบาท ในการต่อสู้คดีกับ 36 ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ผมยอมเสี่ยง เอาตัวเองเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ผมยอมให้ตำรวจเนี่ย มาฟ้องผม 6 คดี คดีแรกเนี่ยศาลตัดสินไปแล้ว 21 ตำรวจ คดีที่2เนี่ย หนักกว่า 21 ตำรวจพี่น้องประชาชนครับ 36 ตำรวจ ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบวกผสมกับตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี รวมทั้งสิ้น 36 คน ฟ้องผมเป็นจำเลยคนเดียวต่อศาลอาญารัชดาที่พิจารณาคดีกันปีหน้าประมาณเดือน ตุลาพฤศจิกาปีหน้า รู้สึกจะเป็นตุลาคมปีหน้า 21 คนแพ้ผมมาแล้ว นี่ฟ้องมาอีก 36 คน ทีนี้มีพลตำรวจตรีวสันต์ เตชะอัครเกษม เป็นหัวหน้าทีมในการฟ้องผมมาด้วยแล้วก็มีพันตำรวจเอก เหมือน พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรพูด ผมอยากเปิดคลิปให้มัน อยากเปิด ให้ฟังอีกรอบ มันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ รับไม่ได้จริงๆ ผมพูดตรงๆนะ คลิปพวกนี้ผมเก็บไว้จนวันตาย คลิปที่มีการบอกว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือแล้วก็ไปโดนใบพัดเรือสองข้าง มันฟังแล้วมัน ระดับผู้บัญชาการ มันมั่นใจอะไรขนาดนั้นว่า น้องแตงโม ตกท้ายเรือตามคำพูดไอ้แซนแล้ว มาบอกว่า เนี่ย แล้วก็โดนใบพัดเรือสองข้าง ผมอยากเปิดอีกครั้งนะ อยากเปิดคลิปนะ
กับการชันสูตร ทางการแพทย์บอกว่าแผลที่เกิดบนต้นขาและขาของคุณแตงโมเข้าได้กับใบพัดเรือ นะครับก็คือ ตกลงจากเรือแล้ว ขา ก็สันนิษฐานว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือนะครับ
เปิดให้ดูให้ฟังอีกครั้ง
ประกอบกับการ ทางการแพทย์บอกว่าแผลที่เกิดบนต้นขาและขาของคุณแตงโม เข้าได้กับใบพัดเรือ นะครับก็คือ ตกลงจากเรือแล้ว ขา ก็สันนิษฐานว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือ
พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ สิ่งที่นายแซนพูดเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงคนทั้งโลก โกหกคนทั้งประเทศ ผลจากการพิสูจน์หลักฐาน เราได้มีการนำ ผลพอถอที่มีการส่งมาให้ ยังศาลอาญารัชดา สามารถพิสูจน์ได้เลยว่า DNA ของนายแซน นะครับ นายแซนไม่ได้นั่งท้ายเรือเลยนะครับ นายแซนไม่ได้นั่งท้ายเรือเพราะอะไรไหมครับ เพราะหนึ่งเรือเวลาที่มันวิ่งไปที่ความเร็ว8 น็อตนะครับหรือที่15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย หัวเรือมันจะเชิดครับ หางเรือมันจะจมน้ำตรงกาบเรือด้านซ้ายด้านขวามันจะจมน้ำนะ กาบเรือด้านซ้ายด้านขวามันจมน้ำพอวิ่งไปเนี่ยเรือมันท้ายเรือมันจะจมน้ำ ถ้านายแซนนั่งอยู่เบาะท้ายเนี่ยมีโอกาสไหลครับ เพราะหนึ่งไม่มีราวจับครับ เรือลำที่เกิดเหตุไม่มีราวจับ ไม่มีราวจับ ตรงเบาะสุดท้ายครับ แล้วก็ตรงที่ขานายแซนน้ำท่วมกาบเรือ นะ เราสามารถพิสูจน์ได้ว่านายแซนนั่งแถวที่3ครับ ไม่ได้นั่งแถวที่4ที่ตามที่มีการกล่าวว่าน้องแตงโมไปจับขานายแซน เรามีภาพหลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์เราไม่สามารถเปิดเผยได้แต่อยู่ในศาลมีครับนะพวกนี้ทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยอยู่ในศาลหมดแล้ว ผลปรากฏว่า นายแซนบอกเจ็บตาครับ เจ็บตาไปดูได้เลยครับในรายการโหนกระแสนายแซนบอกว่านายแซนนั่งแถว3แล้วหันหน้าไปทางหัวเรือ เจ็บตาครับ เจ็บตาแล้วก็มานั่งอยู่หลังคนขับเรือ นะครับมันจึงเจอครับ DNA ที่หลังคนขับเรือ กับ เบาะนั่งแถวที่4ครับ เพราะนายแซนลุกเอามือลุกขึ้นจากแถวที่3เอามือไปแตะเบาะหลังที่4ครับเอามือไปแตะเบาะแถว4มันทำให้เจือสมได้ว่านายแซนนั่งอยู่เบาะท้ายเรือ พี่น้องประชาชนครับ นายแซนไม่ได้นั่งท้ายเรือเรามีหลักฐานสำคัญนะครับที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่านายแซนนั่งแถว3ไม่ได้นั่งแถว4แถว4คือท้ายเรือครับไม่ได้นั่งเด็ดขาดนะครับยืนยันได้ว่าไม่นั่งขาดแต่ DNA เกิดที่เบาะครับเพราะเอามือไปจับไม่ได้เกิดจาก DNA ที่เกิดจากนายแซนไปนั่งอยู่ท้ายเรือ เท่านั้นยังไม่พอ ยังเจอ DNA ของนายแซนนั่งอยู่หลังคนขับเรือเพราะนายแซนพูดเองในรายการโหนกระแสว่านายแซนเจ็บตาเพราะลมพัดเข้าตาไปดูคลิปวิดีโอ ของรายการโหนกระแสได้ YouTube ย้อนหลัง ดังนั้นเนี่ย เมื่อนายแซนไม่ได้นั่งท้ายเรือตามที่นายแซนได้มีการให้ปากคำกับตำรวจ จึงเป็นการให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานแต่กฎหมาย เขียนไว้ว่าผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้จะเบิกความยังไงก็ได้ไม่มีความผิดฐานให้การเท็จหรือเบิกความเท็จต่อศาล พี่น้องประชาชนกฎหมายก็คือกฎหมายแต่สิ่งที่นายแซนโกหกคนทั้งโลกโกหกคนทั้งประเทศว่านายแซนให้น้องแตงโมจับขาจนเป็นที่มาของคำพิพากษาศาลอาญาว่า ศาลเชื่อว่าน่าเชื่อว่า แตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือไงครับพี่น้องประชาชนครับ นี่คือสิ่งที่เราพิสูจน์ความจริงจนกระทั่งองค์คณะผู้พิพากษาศาลอาญาได้มีคำพิพากษาว่า น่าเชื่อว่านายแซนน่าเชื่อว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือตามที่นายแซนกล่าวอ้าง ว่าน้องแตงโมไปนั่งปัสสาวะอยู่ที่กาบเรือด้านซ้ายเพราะ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรมีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่า กาบเรือด้านซ้ายด้านขวาน้ำท่วมอยู่ตลอดเวลาซึ่งเรามีภาพ ที่ตำรวจมีการไปจำลองหมู ไปจำลองเรือ ลักษณะเรือลำที่เกิดเหตุและเรือที่คล้ายกันกับเรือลำที่เกิดเหตุ แล้วปรากฏว่ากาบเรือด้านซ้ายด้านขวาน้ำท่วมอยู่ตลอดเวลา พี่น้องประชาชนคนไทยประเทศครับ นี่คือสิ่งที่เราจับพิรุธได้แล้วก็ทำให้ศาลอาญารัชดาองค์คณะผู้พิพากษาอาญาเชื่อว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ แล้วก็บาดแผลของน้องแตงโมผมมีหมอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมผมมีหมอนะครับ มีหมอทางด้านศัลยกรรมแพทย์เกี่ยวกับด้านอุบัติเหตุก็คือหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์นะ ทั้งสองท่านมาเบิกความต่อศาล ยืนยันว่าบาดแผลทั้งหมด ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแล้วผมก็เอาคลิปวิดีโอของหมอนภพัฒน์นะครับแล้วก็คลิป วิดีโอของหมอนภพัฒน์เนี่ยยืนยันต่อศาลครับว่า แตงโม ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือเดี๋ยวผมเปิดพี่น้องประชาชนฟังครับ นะเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องประชาชนฟัง นะ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ บางเรื่องยังไม่อยากจะเปิดอะไรมากแต่ ให้เปิดดูแล้วกันเอาเสียงไว้ก็พอนะครับไม่ต้องเอาภาพ ผมจะให้ฟังเสียง นะครับ
ของร่างกายค่ะบอกได้แค่ว่าเกิดจากของมีคมนะแต่ว่าเกิดจากของมีคมอันไหนเนี่ยบอกไม่ได้ค่ะ
ที่ทางนิติเวชเขาแจ้งมาแบบนี้นะครับ
ได้ยินไหมครับผมเปิดให้ฟังอีกครั้งนะครับนะ เพื่อจะได้ชัดเจนนะ
บอกได้แค่ว่าเกิดจากของมีคมนะแต่ว่าเกิดจากของมีคมอันไหนเนี่ยบอกไม่ได้ค่ะ
ทางนิติเวชเขาแจ้งมาแบบนี้นะครับ
เห็นไหมครับ คุณหมอนภพัฒน์มีการ แถลงข่าว นะครับ กับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรยืนยันนะครับว่าบาดแผลน้องแตงโม ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ เกิดจากของมีคมอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมครับ แล้วตำรวจหน้าด้านมาก นะไปเบิกความที่ศาลอาญาว่า เกิดจากใบพัดเรือเอาผมให้ฟังอีกคนหนึ่งคนนี้เกษียณไปแล้วก็นอนไม่หลับครับเป็นตาบาปตลอดชีวิตครับพี่น้องประชาชนครับ
ทางการแพทย์บอกว่าแผลที่เกิดบนต้นขาและขาของคุณแตงโมเข้าได้กับใบพัดเรือ นะครับก็คือ ตกลงจากเรือแล้ว ขา ก็สันนิษฐานว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือนะครับ
ฟังอีกทีนะครับฟังอีกทีนะครับ
ประกอบกับการชันสูตรบาด ทางการแพทย์บอกว่าแผลที่เกิดบนต้นขาและขาของคุณแตงโมเข้าได้กับใบพัดเรือ นะครับก็คือ ตกลงจากเรือแล้ว ขา ก็สันนิษฐานว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือนะครับ